คชสีห์นิวส์ เตรียมยกระดับเป็นสถานีโทรทัศน์ทางอินเทอร์เน็ตแห่งแรกในวงการสื่อมวลชนกู้ชีพกู้ภัย ร่วมกับบริษัท นิว ยี่สิบสี่ จำกัด วานนี้ สิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ณ กรุงเทพ คุณปรีชา วัชระนัย กรรมการบริหารบริษัทมหามงคลเทเลคอม ทเวนตี้ทเวนตี้ จำกัด ผู้ดูแลและควบคุมสำนักข่าวคชสีห์นิวส์ พร้อมด้วย นายสุรเดช ฤกษ์งาม บรรณาธิการบริหาร และท่านนายภวัต อุดมสวัสดิ์ ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ สำนักข่าวคชสีห์นิวส์ ต้องขอขอบคุณท่านวรุธ ทัฬหสุคนธ์ ผู้อำนวยการบริษัท นิว ยี่สิบสี่ จำกัด คุณประไพ ยั่งยืน และคุณสมัย นิกูลรัมย์ คณะกรรมการบริหาร ให้การต้อนรับคณะบริษัทมหามงคลเทเลคอม ทเวนตี้ทเวนตี้ จำกัด ณ สองห้าสามเก้า ห้อง เอ ไอ ศูนย์หก ชั้น ห้า ซอยลาดพร้าว แปดสิบเอ็ด ขีดแปดสิบสาม ถนนลาดพร้าว แขวงคลองเจ้าคุณสิงห์ เขตวังทองหลาง กรุงเทพมหานคร คุณปรีชากล่าว สำหรับช่อง นิว ยี่สิบสี่ เป็นสถานีโทรทัศน์ทางอินเทอร์เน็ตในประเทศไทย สำหรับผลการประชุมโดยสรุปทางสำนักข่าวคชสีห์นิวส์ ยินดีต้อนรับเข้าร่วมกับสถานี นิว ยี่สิบสี่ จำกัด โดยจะเริ่มวางโครงสร้างและกำหนดรูปแบบรายการทีวีให้เสร็จภายในเดือนมิถุนายนนี้ ทั้งนี้ผมขอเชิญชวนผู้ที่สนใจผลิตรายการ หรือเช่าเวลาทำรายการ หรือสตูดิโอให้เช่า พร้อมอุปกรณ์ไลฟ์สด สามารถส่งข้อมูลเข้ามาได้ที่อีเมล เอ็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอท จีเมล ดอท คอม หรือ ไอ ดี ไลน์ เอ็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ หรือโทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า แปด ห้า หนึ่ง เก้า แปด เวลาทำการ ทางนี้ผู้ที่สนใจสมัครเป็นผู้สื่อข่าว ช่างภาพ หรือศูนย์ข่าวประจำจังหวัด ศูนย์ข่าวประจำภาค และสมาชิกแจ้งข่าว จะเริ่มกำหนดเปิดรับทันที หลังจากที่วางโครงสร้างผังรายการ และขอให้ติดตามข่าวสารอย่างต่อเนื่องจากทางเพจ เฟซบุ๊ก คุณปรีชา วัชระนัย และคุณสุรเดช ฤกษ์งาม รายงานโดยปนัดดา วัชระนัย ผู้สื่อข่าว